สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่โป่งสลีนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะปีใหม่อยู่ที่จุดส่งมอบนะคะของโชว์รูมของเรานั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครที่นะคะต้องการอุดหนุนช่วยอุดหนุนเซลล์ปีใหม่นะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม บี ไอ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือถ้าจะเข้ามาหากันที่โชว์รูมนะคะ ก็โทรหากันก่อนก็ได้นะคะ โชว์รูมอีซูซุเชียงรายสำนักงานใหญ่โป่งสลีของเราเดินทางออกจากตัวเมืองมาทางวัดล่องขุนก่อนถึงวัดล่องขุนจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ ก่อนถึงวัดร่องขุนประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือติดกับสวนรุกขชาติโป่งสลีเลยนะคะ มาไม่ถูกไงก็โทรหาปีใหม่ก่อนละกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้ ก็เป็นคันนี้เลยคันด้านหลังตอนนี้นะคะ เป็นรถรุ่น สิบ ตู้ Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกนะคะยูโรโฟร์ยูโรสี่อยู่นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เล็งๆอยู่ไปเดี๋ยวปีใหม่พาท่านไปรับชม detail รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้ที่พามาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะเป็นสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z Auto นะคะ กับคันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยเกรด Z เกียร์ออโต้มีให้เลือกทั้งหมดสีสีจะมีสีขาวมุก สีเทาลัมโบ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะอืมตัวนี้เป็นสีขาวมุกราคาจะสูงกว่าเพื่อนเลยมา เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าสีอื่นก็จะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคันนี้บอดี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ตัวยกสูงค่ะอืมปรับเปลี่ยนมาจาก สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นในส่วนของโฉมด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้า ทรี Dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกัน มามองใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะคะอ่าตรงนี้เลยนะคะ จะมีอยู่ สาม เฉดสีนะ สังเกตเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะเมทัลลิกนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับในส่วนของสีดำด้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของชิ้นงานที่เป็นเขี้ยวสองชั้นตรงนี้นะคะ ดีไซน์เป็นสองชั้นขนาดใหญ่นะคะสำหรับในส่วนของกระจังหน้า มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ส่วนด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่นะดีไซน์ใหม่ลวดลายใหม่นะคะ ตรงนี้มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และกันชนหน้าที่ดีไซน์มาใหม่ air curtain มีช่องระบายอากาศที่อยู่ด้านข้าง ลดแรงต้านทาน ช่วยให้รถของเราวิ่งได้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้เกรด Z นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้เป็นหลอด แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะคะอ่า แล้วก็ในส่วนของโครมไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่ค่ะ ตัวนี้จะมี super daylight ที่อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้สำหรับ ไฟ Super Daylight ตรงนี้ตอนนี้สำหรับ สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเฉพาะไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ เขาสามารถทำหน้าที่ได้ถึงสามอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องเป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ในเวลาเดียวกันด้วย นะคะสำหรับตรงนี้ อืม แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะคะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันด้วยค่ะ อืม ตัวนี้ body สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สวยงามมาก เส้นสายลวดลายในส่วนของฝากระโปรง ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่ ใหญ่ขึ้น เอิบอิ่มขึ้นนะคะ ด้านข้างโลโก้ Hi-Lander เป็นโครเมียมจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ตัว Hi-Lander ล้อแม็กติดตั้งจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะอืมล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยดีไซน์ใหม่ มีลักษณะเป็นก้าน ลักษณะก้านจะเหมือนคล้ายๆแบบตัว V นะคะ มีทั้งหมดอยู่หกก้านด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดหกก้านนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะอืม ตัวนี้บันไดข้างติดตั้งจากตัวโรงงานนะคะ เป็นสี two-tone เป็นสีตะกั่วตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ มองมุมด้านหลังนิดนึงค่ะ ตัวนี้เกรด Z มามองข้างด้านหลังเลย ไฟท้าย Triple Armor หลอด แอล อี ดี ค่ะ มีลักษณะเป็น สาม เส้นใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ดีไซน์ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เวลานะคะเหยียบเบรกนะแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สามก็คือดวงด้านบนนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม นะคะทำหน้าที่ควบคู่กันนะคะ สวยงามมาก แอล อี ดี อายุการใช้งานยาวนานแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ตัวนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ติดตั้งมาจากตัวโรงงาน กล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ กระบะท้ายดีไซน์ใหม่เส้นสายลวดลายใหม่ ดีไซน์ให้ดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เอิบอิ่มขึ้น แล้วก็ อีซูซุ ดีแม็ก ตรงนี้เป็นโครเมียมแล้ว โลโก้คำว่าเกรด Z เป็นโครเมียมมาแล้วนะคะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ ออกแบบมาดีไซน์เป็นแบบ built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัวนี้บัน <laughs> บันได กันชนท้ายนะคะเขาจะมีการดีไซน์ให้แบบขึ้นลงเป็นสอง step นะคะะมีลูกเล่นนะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้สำหรับ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z Auto นะคะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวที่ เก้าเจ็ดสี่ นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปตรวจรับชมด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ กุญแจเกรด Z จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในเลยนะ ตัวนี้แผงประตูนะคะเขาจะมีการดีไซน์เป็นลวดลายของมิมูระดีไซน์นะคะ ที่พักแขนก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะปุ่มควบคุมต่างๆตกแต่งมาด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหราและลงตัวมากยิ่งขึ้นด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ในส่วนของคอนโซลนะคะ ด้านบนนะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยมีการเดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ พวงมาลัยนะคะตรงนี้ค่ะหุ้มหนังมาแล้วนะคะ สำหรับเกรด Z มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาด้วยค่ะด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงส่วนด้านขวามือก็จะเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะอ่า ตัวนี้ในส่วนของพวงมาลัยมีการตกแต่ง แซมโครเมียมมาด้วยให้ลมความหรูหรามากยิ่งขึ้นและตัวนี้คันนี้เลยนะคะก็เป็นกุญแจ ไม่ใช่กุญแจ ก็เป็นเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของการตกแต่งรอบๆเกียร์ก็จะมีการตกแต่งด้วยดำเงาแบบนี้นะคะให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะวัสดุเกรดดีพรีเมียมมากเกียร์ตรงนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ Lineartronic หก speed นะสามารถปรับเป็นออโต้ก็ได้หรือจะปรับเป็น manual ก็ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของหน้าจอมีเดียนะคะหน้าจอตรงนี้จะมีขนาด แปด นิ้วนะคะ สำหรับเกรด Z นะเปิดให้ท่านได้ชมกัน หน้าจอจะเป็นขนาด แปด นิ้ว ตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายมาด้วยนะแล้วก็ตัวนี้ สองพันยี่สิบสี่ เขาจะเพิ่มลูกเล่นในส่วนของ มุมลาดเอียงองศา มาด้วยนะคะตรงนี้ลาดเอียงด้านหน้าด้านหลังนะคะหรือจะซ้ายขวาสามารถดูหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay นะคะหรือ Android Auto Bluetooth ยู เอส บี วิทยุได้หมดนะคะต่อแบบมีสายก็ได้แบบไร้สายก็ได้นั่นเองแล้วก็หน้าจอเครื่องเล่นมีเดียตรงนี้นะคะจะทำงานลิงก์กับหน้าจอเข็มเลื่อนไมล์ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้จะแสดงผลเกี่ยวกับทริปนะคะให้กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนอีกนิดนึงอ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์รูปอ่าเสียงเพลงนั่นเองนะคะอืมก็คือจะลิงก์บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยทำงานคู่กับตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้เรามากดเป็นอ่าเล่นระบบวิทยุนะคะคลื่น หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า อันนี้ก็จะบอกเลยนะคะเราเล่นเราเล่นวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า เหมือนกันนั่นเองนะคะปิดเสียงก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ หยุดก่อน อ่าประมาณนี้อืม แล้วก็อะไรอีกอ๋อระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายและขวานั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคุมโทนห้องโดยสารสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีการคุมโทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังเพดานห้องโดยสารนะคะ ดีไซน์ของเบาะ ตัวนี้เขาจะมีการคุมโทนสีให้เป็นโทนสีดำแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ดีไซน์ของเบาะอะค่ะเขาจะดีไซน์เป็นแบบ หนังแท้นะคะ กึ่งหนังแท้ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้ แล้วก็ด้านข้างอาจจะเป็นหนังเทียมเพราะว่าไม่ได้สัมผัสกับตัวเรานั่นเอง ตัวนี้เบาะจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ค่ะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น หรือเบาะที่ไม่อมความร้อนนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะปีกข้างสองข้างยังคงมีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของตัวเราค่ะ ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ด้านนี้เกียร์ออโต้ค่ะจะเพิ่มเติมระบบดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติ ระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้ เพิ่งเล็งเห็นนะคะ ตัวนี้เกรด Z เบาะยังไม่ปรับไฟฟ้านะ จะเป็นปรับ manual อยู่นะคะ อ่ะมาดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังปรับ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ดึงสลักที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ขึ้น ก็จะสามารถปรับได้ประมาณนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็แอร์ออโต้ด้านหลังนะคะ ช่อง ยู เอส บี Type C ชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ถ้าพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ สังเกตเลยในส่วนของพื้นที่ของห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย แรงม้าเน็ตๆนะคะ ก็เน้นในเรื่องของการประหยัดภาษีด้วย ภาษีต่อปีที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท เพื่อรวมพรบหกร้อย ก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ไม่เกินนี้นะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ในรุ่นของสี่ประตูค่ะ ก็ถ้าถือว่าเกียร์ออโต้รุ่นนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นตัวท็อปมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวกลางๆ ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่ยูโรห้าจะเข้านะคะ คันนี้เป็นยูโรโฟอยู่นะคะอ่าตัวนี้ราคา เก้าเจ็ดสี่ นะคะ ก็สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม เอ ไอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ โทรเข้ามาหรือทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยที่สามารถรับชมคลิปจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ